ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับเดินทางกันมา
เป็นคณะที่สองนะครับไม้ที่หนึ่ง
อ๋อ อ่าตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังเดินทางมาบอกให้รีบมาก่อน ครับผม นะเพราะว่าพอพูดตอนเนี้ยวงไฟเขาเตรียมความพร้อมอีกแล้ว
ครับผม
ช่วยช่วยกันดูนะครับ
ครับ
เราดูเขาเขาดูเรา
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเขาไม่ดูเราเราก็อย่าไปดูเขา
ฮะ
ไม่ใช่ช่วยกันล้อมอย่างเดียวนะ
อ่า
ช่วยกันรับด้วย
ช่วยกันรับ
ครับผม
นะการความผิดพลาดนะครับ
ด้วย
ก็เป็นคณะที่สองนะครับไม้ที่หนึ่งครับขวัญใจมหาชนศิษย์เจ้าพ่อเจียวตี่เอี้ยครับ
ฮะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านด้วยนะครับของศิลปินครับ
เมื่อคืนนี้สิงโตห้าชั้น
ครับ
นี่วันนี้เพิ่มความมันด้วยหกชั้น
โอ้โห
ครับ
แต่ถ้ามันเงียบเหงาไปขอเสียงแม่บ้านวัดมะเกลือหน่อยเร็ว
ขอเสียงน้องแป้งดังๆหน่อยเร็ว
น้องมันจะหมดลมเลย อ่ะขอบพระคุณครับ
ใครที่ชอบนะฮะจะมอบรางวัลให้แก่ทั้งแปดคณะ
ครับผม
ก็เรียนเชิญเลยนะครับ
วันนี้สองไม้นะ
ครับผม
จะมีเวลา
พอดีเรากะไว้ให้แดดร่มลมตกพอดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกเลยดีมาเทนไปปึ๊กเลยขวา ไปปีไม่เล่หน้าขาไป ดี เย็นเทนเอา เส้นขวา ไป เป็นเยอะตึง ดีมาเทนดี ตัว ขวา ตัวซ้าย หน้าขาไปตัว จับน้องนะเก่งตัวเซนชูหนึ่งจับแน่นๆชูสอง โยนตึง ยกจับหนึ่ง จับสอง ทำหนึ่งทำสองลอยหนึ่งสองสามสี่ เก็บน้อง เบาๆเบาๆไม่ต้องรีบจับหัวพี่เขาอย่ากดหน้านะ เดแซนทิ้งเอาไว้ ตัวมาเดแซนดึงไว้ เดี๋ยวนะเห็นนิดเดียวนะลูก เซนมา นี่นิดเดียว
คนเทนไม่ใช่ธรรมดานะน้องเงาะ
อ่ะ
ปุ้ยซอยแตงโม
โอ้โห
นะฮะ
ไม่ไม่รู้ว่านายากับปูหลียังอยู่ป่ะครับ
ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตี่เอี้ยครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับที่เป็นกำลังใจแรงเชียร์ด้วย
ฉายาเขา คุณพ่อขอโทษ
อ๋อนั่นนะ
วันนี้จะได้ดูป่ะ
ได้ดู
ผ่านพ้นไป